พุธกลางวันวันนี้ หน้าที่การงานโอเคนะคะ วันนี้แบ่งเวลาให้ถูกนะ อย่านัดลูกค้าแล้วลืมนะคะ ส่วนการงานนะคะยังถือว่าสดใสนะคะ แต่บริหารเวลาให้ดีหรือการเดินทางควรคำนวณเวลาด้วย การค้าการขายการลงทุนนะคะ ไม่ประมาทนะ ระวังโดนหลอกโดนโกง หรือโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะ ดูดีๆนะก่อนลงทุนนะคะ ส่วนการเงินวันนี้มีรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือยนะ โดยเฉพาะหมดไปกับความสวยความงามหรือการเดินทางการท่องเที่ยวนะคะ หรือซื้อความสุขนะคะ ความรักวันนี้ถือว่ามีฟีลสดใสนะคะ แต่ว่าจะบอกคนวันพุธว่านะคะ ระวังเรื่องบุคคลที่3หรือว่าอย่าเผลอใจนะคะ ในเรื่องความรักทั้งโสดและไม่โสดนะ ส่วนโชคลาภวันนี้ถือว่าเป็นคนที่มีโชค 50% นะคะ การเดินทางคือสื่อนำโชค หรือว่าตัวคุณเองมีโชคอยู่เนืองๆนะคะ 7 หรือผู้พิการนั่งรถเข็นนะคะ จะบอกว่าถ้าคิดจะซื้อลอตเตอรี่วันนี้สนับสนุนคนนั่งรถเข็นนะ จะเป็นสื่อนำโชคให้คุณ 7 1 5 8 แล้วก็ 17 ส่วนการทำบุญวันนี้ทำบุญด้วยน้ำดื่มทำบุญกับผู้พิการทำบุญกับ ด้วยการบริจาคเสื้อผ้าหรือปล่อยปลาหน้าเขียงอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรหรือเทวดาประจำตัวจะดีมากๆ หรือเทวดาที่อยู่อาศัยหรือร้านค้าของคุณนะคะ วันนี้การเดินทางระวังคำนวณเวลาอย่างที่บอกหรือว่า อย่าไว้ใจคนนะคะ ถ้าใครจะให้ ขอยืมตังค์หรือใดๆนะคะ วันนี้ทำใจได้เลยว่าจะได้คืนยากนะคะ เพราะฉะนั้น นะคะ การคบคนหรือคนใกล้ตัวนะคะ ให้ระมัดระวัง ไปต่อเรื่อง การทำบุญนะคะทำบุญกับผู้พิการเช่นกันเนาะแล้วก็ วันนี้วันพุธกลางวันถือว่าดวงก็กลางๆนะคะ แต่ว่าให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนิดนึงนะคะ การเงินการงานความรักถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ แต่ไม่ควรประมาทในเรื่องการเงินนะคะ วันนี้มีโอกาสทำเงินร่วงเงินหายหรือนะคะ อย่าให้ใครยืมตังค์อย่างที่บอกนะคะ หรือใช้จ่ายนะคะ การลงทุนก็ตามนะ อนาคตสดใสใครจะไปเที่ยววันนี้มีเกณฑ์ได้ไปนะคะ ไปเที่ยว ริมแม่น้ำสไตล์รีสอร์ทหรือไปสถานที่สวยงามวันนี้มีเกณฑ์ได้ไปจ้ะ ดวงยังถือว่าสดใสนะคะ เกี่ยวกับการลงทุนด้วย ใครคิดจะไปต่างประเทศระมัดระวังด้วยนะคะ ระวังโดนหลอกโดนโกงนะคะ เกี่ยวกับเอกสารหรือการเดินทางนะคะ พุธกลางวันนะคะ มีไพ่เสีย1ใบ เพราะฉะนั้นเป็นไพ่เตือนเนาะแต่ก็ ไม่ต้อง คิดเยอะนะคะ เพราะเป็นดวงจรนะ โชคดีนะคะ กับเช้าวันใหม่วันนี้ โชคลาภของคุณถือว่ามีโชค 50% 7 1 5 8 แล้วก็ 17 จ้ะ